คือสิได้ของก็อยู่
ว่าจะกินแซ่บๆแน่ก็โอ้ยเปรี้ยวค่ะพี่น้องเอ้ย
พี่ดาวขี่อยู่นะ
ถึงอยู่ที่ว่าขี่ก่อนลูกก่อนนะ
ว่าจะกินฉ่ำๆหน่อยมันก็เปรี้ยวเปรี้ยว
ลูกชายป้าที่ที่ที่ตายขี่มาตลอดนะ ดาวนี่มันต้องปานช้างแม่ลูกดาว
อืม
ไม่
รถเขียวพี่อีคันใหญ่น่ะ
ไม่รถเขียวไปไม่ได้หรอกต้องเป็นคันนี้
ไม่ได้หรอกมันล็อก คันนี้อ่ะได้ที่คันนี้คันเขียว
เพราะว่าถ้า
เปรี้ยว
มันล็อก
เป็นออโต้น่ะมันไม่ได้มันไกล
มันมันล็อกเออ
เสียวฟันเลย
ไม่ได้พี่ดาวแต่ถ้าจะไปคันเนี้ยไปได้ไป
FC เสียวฟันเลย
ไม่สีสองคนนะเอาไปที่ทำไมเออพอพอแต่
อืม
แม่คุณบอกไป
คนไปทุกวัน
เปรี้ยว
จะไปด้วยกันเลยบอลไปเลยบอก
มีคนเขาเนี่ยคนเลย
ไปเขาเฮ็ดหยังแต่เราจะของไปยังถิ่มเพื่อนไว้นี่เป็นรักสมบัติมันเด้อตอนนี้มันเป็นเทพก็รู้กันนะยังเป็นนักเป็นย่านก็รู้กันนะ ตอนเสียก็รู้นะ
เหมือนไง
เป็นย่านรู้ละ คนว่าจะบอก
เสร็จแล้ว ป้า
เป็นเก่งเลย
เออเขาดี
บัวบัว หัวดาว
อืมว่าจะกินแซ่บๆเนี่ยกับเปรี้ยวครับ
ถึงเขาจะไหนจะมาแล้วแต่ว่าไปแล้ว มีที่คนอีกว่ามีที่
เปรี้ยว FC
จะมาเห็นเนี่ย
อืม เปรี้ยว
แล้วก็เหลือ ที่ ที่เป็นย่าน พูดอย่าง กินได้แล้วฉันต้องเดียวแก
อืม เสียวแก้ว อืม สาวออนมาแล้ว สาวออนมาแล้วนุ่น กำลังจอดรถ มันนี่ก็มาคำแต่เนาะมันนี่ กำลังจอดรถแล้วเนี่ยเห็นเลี้ยวรถเข้ามา จากโมงแล้วมันนี่เพิ่นมาคำเนี่ย สิบห้านาฬิกา บ่ายสาม สวัสดี FC เด้อจ้ะ เปรี้ยวก็กินซื้อมาแล้ว เปรี้ยวก็ต้องกินนะคะ เพราะว่ายายไม่กินพริกเกลือ กินหลายมันก็กัดปากเด้สับปะรดนี่หันไปกัดลำไส้นะ <laughs> กินหลายมันกัดปาก สวัสดีทุกคนค่ะ อืม เปรี้ยว เอา อืม สวัสดีทุกคนค่ะ เงียบจังเลย ขอบคุณ FC ด้วยจ้ะ โอ้ยวันนี้ปวดเดียววันนี้ว่าจะนอนเว้นเลยบ่ได้นอนสามฝนตกเทลงบึมบึมบึม โอ้ยฝนตกแรงจน
เอาให้ซื้อกล่องนึงก็ซื้อมาสองคุณบอก
สวัสดีทุกคนนะคะ โอ้ เป็นตาอยากหัวเจ้าของเด้ นี่ไปกดเบิ่งเงินเพิ่นว่า ไปแล้วมันบ่แม่น FC ไปแล้วมันไม่ใช่นะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์นะจ๊ะ อืม สวัสดีทุกคนจ้า เอาหายไปอีกแล้ว หายไปหนึ่ง สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนนะคะ เข้ามาแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์ให้ยายด้วยจ้า โอ้ คนหลายครับ FC ได้สิกินเบิดนี่ เยอะจังเลยจะกินหมดบ่ ยายว่าจะกินหมดบ่ยายบอก โอ้ยเป็นตาละตน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ด้วยจ้ะ ไม่มีข้อความเลย ไม่มีคอมเมนต์เลย สวัสดีทุกคนค่ะ ปัญหาเสือนี่มากินเลยกัดปาก ถ้าถ้าไปหมักเนื้อ เอาไปหมักหมูอะไรเงี้ย เปื่อยเร็วเร็วด้วย FC เนี่ย เอานี่ไปหมักหมูนะ แป๊บเดียวก็เปื่อย แต่ถ้าแกงอะไรนะ แกงสับปะรดนะ ชอบกินนะ แต่เวลากินอย่างนี้มันกัดปาก ถ้ากินยาต้องกินไอสายน้ำผึ้ง หรือว่าอะไรนะไอ เอ่อ อะไรนะไอ คุณแนวสวัสดีค่ะ คิดถึงจังเลย ขอบคุณนะคะ ให้หัวใจยายมาด้วยนะคะ สวัสดีจ้ายายสมรสวัสดีค่ะ เช่นกันค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณที่เอามา ขอบคุณเด้อ ใครยังไม่มาก็มาเด้อจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ อยู่กับสมรชาแนล